ข่าวต่อไปครับคุณผู้ชมลุกเป็นไฟทันทีเมื่อมีคลิปหลุดออกมาเห็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์หญิงที่ตบหัวเด็กอย่างแรงหลายครั้งใครที่ยังไม่เห็นคลิปให้ดูภาพนี้ครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการแอบถ่ายเอาไว้เห็นคุณครูไหมฮะเดินมาแล้วเงื้อมือตบเนี่ยตบเข้าไป
โอ้โห
ตบหัวนะครับ
ฉาดใหญ่ด้วยนะ
เออจนหัวโยกอะครับคุณผู้ชม คลิปนี้เนี่ยไปถึงมือผู้ปกครองทำให้ทางผู้ปกครองก็เอาคลิปส่งมายังทีมข่าวมาร้องเรียนพร้อมกับระบุว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนระดับชั้นมัธยมปลาย
ค่ะ
นักเรียนที่ถูกครูคนนี้ตีโดนตีบ่อยมากนะครับแล้วบอกว่าพฤติกรรมของคุณครูคนนี้จะใช้อารมณ์รุนแรงกับเด็กๆมาตลอดจนทำให้เด็กหลายคนก็หวาดกลัวไม่อยากไปเรียน แต่ทางฝั่งของผู้ปกครองยังไม่ขอให้สัมภาษณ์นะครับเพราะบอกว่ากลัวจะเกิดผลกระทบกับลูกๆและเด็กๆคนอื่นๆกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย ล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแห่งนี้เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงนะครับ พบว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งนำโดยนายภูมิพระรักษารองผู้อำนวยการเขตก็เดินทางไปที่โรงเรียนดังกล่าวเพื่อร่วมประชุมและตรวจเยี่ยมนักเรียนหาแนวทางแก้ไขปัญหาถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ส่วนคุณครูที่ปรากฏอยู่ในคลิปครูที่ตบหัวเด็กนะครับตอนนี้มีคำสั่งย้ายไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งก่อนจนกว่าจะมีการสอบสวนแล้วเสร็จและบอกว่าหากครูมีเจตนาที่ไม่ดีกระทำโดยอารมณ์และเด็กได้รับบาดเจ็บจริงก็จะมีบทลงโทษทางวินัยตั้งแต่ลดขั้นตัดเงินเดือนและไล่ออก ส่วนเด็กนั้นเดี๋ยวจะนัดผู้ปกครองเข้ามาพูดคุยกันนะครับพร้อมกับให้ทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมเข้ามาตรวจสอบสภาพจิตใจแต่เบื้องต้นพบว่าเด็กยังคงมาเรียนตามปกติและสภาพจิตใจก็ยังดีอยู่นะครับ การก่อเหตุแบบนี้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรต่อให้เจตนาดีก็ตามก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับอย่างที่เราทราบกฎกระทรวงนั้นชัดเจนนะ
ค่ะ
ตบเด็กเนี่ยผิดอยู่แล้ว
อืม
ต่อให้ใช้ไม้เรียวเนี่ยตีเด็กยังผิดเลย
ค่ะ
นี่เอามือตบหัวเด็ก
โอ้โหแล้วคลิปนี้ชัดเจนเลยนะ
นะครับ อืม
คุณผู้ชม